Finish Finish
لا طريق بقى اتنين، إحنا كلنا جايبين كلنا.
จะเห็นได้นะครับว่าบ้านเมืองอียิปต์เนี่ยจะมีแต่รถยนต์จอดนะเห็นไหมเต็มเลยซ้ายขวานะคือมอเตอร์ไซค์จะไม่เห็นมีนะมีแต่เขาจะไม่จอดอย่างนี้ ถ้าเขาจอดนะ หายก็จะเดินเข้ามาหาเราแล้วเขามองอย่างเงี้ยโคตรกลัวเลย
โอ้ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไร
ถ้าผมเดินคนเดียวอย่างเงี้ยผมเดินเดินหนีนะ
كاميرا بيصور.
คาเมรา
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน เกิดเป็นความฝัน
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะฮะผมจะไปงานแต่งเพื่อนที่อียิปต์นะเป็นญาติของยูซุฟ
إيه بالذات؟
Hi
هاي.
What are you doing
وش ذكرت؟
นี่ มีน้องเข้ามาช่วยล้างให้ทุกคนดูโอ้
อะไรอะไร
นี่เป็นการทักทายของอียิปต์นะสลามอะลัยกุม
เพื่อนกัน
قول له كيف حالك يا محمود؟
เอ่อ nama apa
محمود.
Mahmud Mahmud อ๋อ
يا كيف حالك يا محمود؟
كيف يا
كيف حالك يا محمود؟
كيف حالك
يا محمود
يا محمود
قول له انت عامل إيه يا محمود؟
انت عامل إيه يا محمود؟
ها
شوف بقى انت عامل إيه؟
كيتو.
انت
عامل
عامل
إيه؟
كيتو.
إيه محمود
في البيت.
آه، انت عامل إيه يا محمود؟
อ๋อ
الحمد لله.
رايق.
الحمد لله أنا بخير
آه. <laughs>
อ่า คือเขากำลังสอนภาษาอาหรับผมอยากให้ผมฝึกอาหรับ
ใช่
ก็เป็นการฝึกไปในตัวแหละเราอยู่ในสังคมนี้คือจำเป็นต้องพูดนะฮะบางทีมันก็ทำให้เราเรียนรู้ไวนะ อย่างเช่นคำว่า คุณจะไปไหน ก็คือไอนาตัสฮับ
เออ
เอ้ยเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว ถ้าคำว่าดีดีก็คือ เอ่อญะยิดญะยิด ญะยิดญะยิด แล้วก็อะไรอีกว่าที่ผมเป็น อุฮิบบุกิฟิลละ ใช่ไหมแปลว่าฉันรักเธอในหนทางของอัลลอฮ์ โคตรหวานเอาไว้จีบสาวได้คำนี้ อันนี้คือเขาไม่ได้สอนนะผมจำตั้งแต่ประถมแล้ว คำนี้เพราะว่าผมเอาไว้จีบสาวไงนี่ยังยังหัวเราะไอ้นี่ <laughs> โอเคก็เขากำลังล้างรถอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปที่งานแต่งกันครับทุกคนซึ่งงานแต่งเนี่ยเป็นงานแต่งของญาติยูซุฟไกลไหม
آه بعيد الكردي.
ساعة.
جه
ชั่วโมงหนึ่ง
اسمه
นะก็ข้ามจังหวัดเหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่างานแต่งของคนอียิปต์เนี่ยเขาแต่งกันยังไงนะฮะทุกคนแบบพิธีกรรมเขายังไงคือที่แรกผมก็กังวลเหมือนกันว่าจะไปงานแต่งเพราะว่าผมก็ไม่ได้เชิญอะไรเขาไม่ได้เชิญเราไม่ได้รู้จักกันแต่ว่าผมไม่เป็นไรไปไปได้อยู่แล้วนะแล้วก็ ผมก็กังวล
ญาติญาติเราไม่เป็นไร
เออผมกังวลเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของชุดนะฮะว่ามันขึ้นชื่อว่างานแต่งนะทุกคนก็ต้องแต่งกายมันแบบให้เกียรติเขาหน่อยนะซึ่งผมก็ มีแต่ชุดนี้ไงสิบตัวนะฮะก็เลยแบบว่า รู้สึกรู้สึกรู้สึกแบบไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคอะไรที่ผมจะต้องใส่ชุดนี้ไปนั้นผมก็เลยถามว่ามันมีวิธีไหนอีกไหมที่ผมสามารถไปด้วยแบบไม่ใช่ชุดนี้แล้วผมก็นึกได้ว่าผมก็มีชุดโต๊ะอยู่ก็คือชุดสีดำที่ผมใส่ใน อี พี หนึ่งอ่ะผมใส่ชุดนั้นแล้วผมก็ถามว่าใส่ชุดนั้นไปงานแต่งนี่เหมาะสมไหมเขาบอกว่าไม่เหมาะสมเหมือนกันเพราะคนที่นี่เขาไม่ได้ใส่ชุดโต๊ะกัน นะก็เออผมก็เอ้าชุดโต๊ะก็ไม่ได้งั้นจะใส่อะไรไปสุดท้ายก็ใส่ชุดนี้ไปแล้วกัน นะใช่ไหมใส่ได้ใช่ไหม เออคือชุดโต๊ะอะที่แรกผมเอามาเนี่ยผมเข้าใจว่าคนอียิปต์เขาจะใส่ชุดโต๊ะกันแต่ตั้งแต่ผมมาผมยังไม่เห็นคนใส่ชุดโต๊ะชุดโต๊ะเลยนะแม้แต่ไปละหมาดนะเพื่อนผมบอกว่าเขาไม่ใส่กันที่นี่เขาใส่กันแบบกางเกงยีนปกติทั่วไปเลยฮะทุกคนกางเกงขาสั้นก็มีนะอย่างเช่นเนี่ยเพื่อนผมก็ใส่กางเกงขาสั้นอยู่ ก็นั่นแหละนะเออแปลกดีดูทรงแล้วชุดโต๊ะผมไม่น่าจะได้ใส่แล้วอีกอย่างงานแต่งที่เนี่ยเขาบอกว่าไม่เหมือนที่ไทย เพื่อนผมบอกนะยูซุฟบอกก็คือไม่เหมือนที่ไทย ซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะตอนนี้ก็กำลังล้างรถอยู่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวยูซุฟกับบิลียาเนี่ยเขาจะไปตัดผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ระหว่างรอเขาล้างรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูบริเวณนี้หน่อยแล้วกันนะคือเป็นเหมือนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอะแล้วที่นี่เนี่ยเขามีการจัดระเบียบซึ่งผมมองว่าก็ก็ก็ดีนะมันเป็นตึกอย่างเงี้ยทุกคนนะแต่เป็นบ้านนะคือแบบ หนึ่งตึกเนี่ยมันได้หลายหลังหลายครอบครัวทุกคนชั้นหนึ่งอาจจะสองสองสามห้องอะไรเงี้ยแล้วก็ด้านบนอีกคือหนึ่งตึกนี่คืออยู่ได้กันหลายหลายครอบครัวเลยนะ ใช่มันก็ดูเป็นระเบียบอะคือคนที่นี่จะไม่มีบ้านเป็นแบบ บ้านหลังเดียวเหมือนเหมือนที่แบบที่บ้านเราอะทุกคนนะใช่เพราะว่าที่ดินอาจจะแพงหรืออะไรยังไงผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเขานิยมอยู่บ้านแบบนี้กันนะ ใช่อันนี้คือถ้าไม่มีเขาสองคนเนี่ยแล้วผมมาเดินถ่ายคลิปแบบเนี้ย ที่บริเวณซอยเปลี่ยวๆอย่างเงี้ยคือไม่ได้เลยนะอันตรายนะครับยิ่งเป็นตอนกลางคืนเนี่ยแต่นี่ผมมาได้เพราะว่าเพื่อนผมก็อยู่ที่นั่นไงใช่ แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งนะตอนที่ผมกับเขาอะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบว่าผมออกมาคนเดียวผมอะ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วตอนนั้นแต่ผมรู้สึกได้เลยว่าแบบ มันระแวงจริงๆนะมันแบบ คนนี้ก็มองเราแปลกๆเนี่ยด้วยความที่ว่า เขาดูแล้วเขานึกถึง เหมือนกับว่าเขาเห็นผมอะส่วนมากนะเขาจะมองผมแล้วก็จะ Hello China เขานึกว่าผมเป็นคนจีนอะไรเงี้ย คือหน้าเอเชียทุกคนนะเขาก็เลยแบบเป็นที่จับตามองอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะตอนที่ผมออกมาคนเดียวนะใช่ อันนี้คือผมมากับเพื่อนๆไงใช่ก็เลยรู้สึกสบายใจอีกแบบนึงนะ ก็ดูแล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นว่า ตึกเขาเนี่ยไม่มีการทาสีนะ เป็นสีแบบสีน้ำตาลอย่างนี้หมดเลยนะจริงๆเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปในบ้านยูซุฟเมื่อคืนนะผมก็เห็นว่าเออ ภายนอกเราเห็นแบบนี้ก็จริงนะแต่พอเราเข้าไปข้างในอ่ะโคตรสวยทุกคนเขามีการตกแต่งแบบแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันแหละบ้านคนก็อาจจะเป็นสีชมพูสีฟ้าสีอะไรแต่คือเขาตกแต่งสวยนะภายในอ่ะแต่ภายนอกจะดูอย่างนี้ เสร็จแล้วเลย นักกีฬา
Ya, you know what?
โอเคเขาจะเอารถออกแล้วนะ
Sini يلا.
โอเคเดี๋ยวเราออกมารอข้างนอกนะ อันนี้สีอันนี้สีฟ้าๆที่เห็นนี่คือเป็นแท็กซี่นะ อ่าเจอคนนี้อีกแล้วแต่เราจำชื่อไม่ได้แล้ว
طلع العربية
สลามอะลัยกุม
زاد
ฟิซาด
زاد.
อ่า เนี่ยบรรยากาศทุกคนดูเห็นไหมคือผมผมสังเกตนะรถที่เนี่ยจะเป็นรถที่แบบ คลาสสิกอะทุกคนดูเห็นไหมเนี่ยคือรถประมาณเนี้ยทุกคนแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนมากจะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบนี้ เห็นไหมนี่ก็เหมือนกันเห็นไหม แม้แต่รถไอเนี่ย ที่เขาทำเป็นรถพ่วงอะเห็นไหมก็เป็นรถแบบนี้เหมือนกัน รถที่เป็นออโต้อะอย่างเช่นคลิกฟีโน่อะไรเงี้ยแทบจะไม่ไม่มีเลย เห็นแหละผมเห็นอยู่คันนึงแต่ว่า ส่วนมากที่จะเห็นเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่ารถอะไรอะ รถแบบคลาสสิกป่ะสมัยก่อนอะเนาะก็ก็เออดูแบบโดยรวมอะทุกคนนะ รู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในเกมอะไรสักอย่างที่ผมเคยเล่นตอนเด็กๆอะจำไม่ได้เหมือนกัน เออเหมือนตัวเองอยู่ในเกมอะเหมือนเราเป็นตัวละครหนึ่งที่อยู่ในเกมที่เราเคยเล่นนั้นเออรู้สึกรู้สึกแปลกดีนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมบรรยากาศก็ประมาณนี้ทุกคนดูเห็นไหม ใช่ผู้คนผ่านไปผ่านมามีหนวดมีเคราไฮ สลามอะลัยกุม ตอนนี้นะฮะเขามาที่ร้านตัดผมกันนะ ก็ ในรถเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายเลยเพราะเขาเปิดเพลงเสียงดังเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เนาะ ก็นี่เดี๋ยวตามมาดูว่าเป็นยังไงร้านตัดผมที่อียิปต์เนาะสลามอะลัยกุม
الصلاح الله يبارك.
มาอิสมุ
بقول لك ما اسمك؟ محمد. This is محمد.
محمد البدوي.
มุฮัมมัด
محمد.
มุฮัมมัดอ่า أنا من تايلاند.
ما اسمك؟
آه فيزا
ها؟
فيزا
بالذات.
فيزات
بالذات بالذات
بالذات اسمك؟ أيوه.
Yeah.
شرفت بمعرفتك.
السلام عليكم.
السلام.
يوسف
يوسف.
يوسف. Oh, nice to meet you. นี่ยูซุฟยูซุฟ
Egyptian.
too.
Egyptian.
Egyptian
Brother.
brother.
My friend. قول له زي أخويا.
อ๋อ
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทอ๋อ
เหมือนพี่ชายอ่ะ
Good good.
กันตั้งแต่เด็ก
อืม
كيف حالك زين؟
الحمد لله أنا بخير.
قول له ان هو من سوريا مش من مصر.
อันนี้เอ่อจากซีเรีย
Syria from Syria. Oh, أنا من Thailand.
سوريا. حبيبي عمل تايلاند يلا.
Yeah, nice to meet you.
حبيبي يا
เก็บไว้อะอย่าบอกอะไรนะ
ده يا عم قعدت في الأولى خليته يقول لنا كلنا نحب عليه.
قلت إيه؟ بترجم له.
ترجم له.
والله نزلته على
أيوه.
يلا قول له إيه؟
البحر كله، البحر كله كان
قلت ده مصر يا ابني والله، قلت
لا انت قلت إيه دلوقتي؟
قلت
بيسألوا انت.
ده صيني.
له حبيبي، هو بيقول لي سوريا.
ما هو صيني وتايلاند واحد.
آه يا ده ยินดี
قلت له حبيبي حبيبي.
ยินดี
ยินดีเออ
بالذات This is حميدو.
ฮะ
حميدو.
ฮามิดูสลามอะลัยกุม
السلامة.
ฮามิดู <laughs> เนี่ยเจอเพื่อนสลามอะลัย กุม
أنا اسمي إيه بقى؟
خالد.
คาลิด
هو عارف البجلاتي، قول له إيه البجلاتي؟
เยอะนะ
قول له امبارح.
بجالات يعني تيجي في
อ๋อเจอแล้วมันอ๋อบอกว่าจำไม่ได้
انت قابلته امبارح؟
آه
ว่าตัดผม ใหม่
امبارح في الأولى. هو بيقول هو مش فاكرك.
امبارح.
เป็นเขาเพิ่งตัดผมมาใช่ไหม
انت رايح فين؟
انت لسه حالق؟
آه
رايح فين يا
อ๋อ
حلاق.
จำไม่ได้เลย
بقول لك على الفرح.
ดูดีขึ้นดูดีขึ้น
هو بيقول
<laughs> เมื่อคืนเมื่อคืนเราเจอกันแล้วแต่ว่าผมจำไม่ได้ไงเขาเพิ่งตัดผมไงจริงๆผมจำไม่ได้สักคนแหละ คือหน้าเขาแบบคงแบบบล็อกบล็อกแบบบล็อกเดียวกันอะ <laughs> ต่างกันไม่มากงั้นผมจำไม่ได้
كان صغير بيجي
โอ้โหยืนงงในดง อาหรับว่าทุกคน
تحس مثلا اللي هو ايه،
อะไรครับเนี่ย
مصر هو صغير يعني فاهم من زمان قوي،
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนฮะทุกคนรุมผมอยู่
ناقص حاجات بسيطة.
أنا في دماغي اللي هو مصري وحد علمه ال-
<laughs> ซ้ายขวา ด้านหลัง เนี่ย
ده هو تايلاندي
اللغة دي.
เราก็ นั่งฟังก็แบบ
وحد وأنا علمته المصري بقى وبقى.
ทำเป็นแบบอืมอืมเข้าใจ
وانت اتعلمت التايلاندي؟
เดี๋ยว ถ้าถึงตาของบิเลีย
اللي علمه التايلاندي.
ايوه هعلمك.
กับยูซุฟไปตัดเดี๋ยวผมจะถ่ายนะทุกคนผมนี้ผมว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปฮะทุกคนโอเคผมปิดกล้องก่อนบิเลียบิเลีย
ما ينفعش هو يعلمك وانت ما تعلموش.
are you ready? <laughs> นี่เขาตัดแล้วฮะบิเลียบิเลีย อันนี้ก่อนตัดทุกคนดู ตอนนี้นะฮะเราก็ปล่อยให้ทั้งบิลียาแล้วก็ยูซุฟตัดผมไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งแล้วก็พอตัดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปงานแต่งกันละ Hi Say hi Say hi เอ่อสวัสดีสวัสดีครับ
السلام عليكم.
สวัสดีครับ
السلام عليكم.
It mean hello hello in Thai.
Hello hello.
uh,
Excuse me.
<laughs> uh, Thailand Thailand
To go to Rome.
What?
Uh, what's your name?
uh, Fizart
I am Muhammad.
Muhammad Muhammad
Ramadan.
Ramadan. Yeah, nice to meet you, nice to meet you. <laughs> นี่นี่โคตรหล่อเลยคนนี้
Nationality.
ฮะ
Nationality.
Nationality แปลว่าอะไรวะ
جينا غلا الشراب.
แปลว่าอะไรไม่รู้ <laughs> See you.
Crazy crazy
Crazy.
لا لا no
<laughs> No no.
no هو crazy crazy هو
<laughs> Chris.
دونجي.
No no crazy. You crazy.
What's your name?
عبد الرحمن.
Abdurrahman. Yeah, Abdurrahman. Jamil, Jamil.
اه جميل.
<laughs> Jamil, Jamil. Okay, see you.
I love you mama.
นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ Thailand.
Thailand.
สวัสดีครับ Say hello.
Hello.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
السلام عليكم. السلام عليكم.
<laughs> สลามอะลัยกุมโอเค คือคนที่เนี่ยเวลาเขาเห็นกล้องอะไรเงี้ยเขาจะมาพูดคุยด้วยมาเล่นด้วยมาซักทายอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้เราก็นั่งรอสองคนนั้นนะให้เขาตัดผม ซึ่งเวลาตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเห็นไหมก็ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยณเวลานี้ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยที่ไทยน่าจะมืดแล้วเออมันห่างกันสี่ชั่วโมงใช่ไหมล่ะไทยเร็วกว่าไทยน่าจะประมาณสามทุ่มแล้วฮะทุกคนใช่ถ้าเป็นที่บ้านผมก็คงนอนแล้วแต่ที่นี่ยังยังเพิ่งห้าโมงไงใช่แล้วอันนี้คือยังไม่ไปงานแต่งนะงานแต่งไกลเป็นร้อยกิโลนะแต่แต่ว่าเขายังไม่ไปเขาชิลมากห้าโมงเย็นอ่ะยังไม่ออกอีกคิดดูดิแต่ไม่เป็นไรเพราะที่นี่มันมืดช้าไงมันแบบสองทุ่มสามทุ่มก็ยังสว่างงั้นเออก็ก็เลยถือว่ายัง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 ไม่ได้สายมากนะ
يوسف
ยูซุฟ
يوسف هيخلص، أنا هنجيب حاجة وهنيجي.
เหมือนเขาตัดผมเสร็จแล้วนะฮะเขาบอกว่าเราจะกลับไปเอาของบางอย่างก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมารับยูซุฟนะเพราะว่าตอนนี้ยูซุฟยังตัดผมไม่เสร็จนะ โอเคผมก็ตกใจ ตกใจเห็นหน้าแกแบบจริงจังมากนะเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างนะเออ จริงๆผมก็พอจะเดาออกแหละว่าเออจะไปเอาของแล้วก็มาเอายูซุฟทีหลัง แต่แค่ผมเออ งงนิดหน่อย ยูซุฟตัดผมเสร็จแล้วนะ หล่อไหมหล่อขึ้นเยอะเลย
โคตรหล่อ
นี่เห็นป่ะ นี่ดูนี่นะฮะ
อืม
โอ้โหตัดผมเสร็จแล้วนะก็ตอนนี้เนี่ยเรามาที่นี่เพื่อจะไปบ้านยูซุฟใช่ไหม
ใช่
โอเคก็เดี๋ยวเราไปพังๆเดี๋ยวพูดพัง
เดี๋ยวจะเอาเสื้อแป๊บนึง
ๆอ๋อก็คือต้องรอยอเหรอ
ใช่
ตอนนี้บิลียาขึ้นไปบนบ้านของเขาเพื่อเอาเสื้อแล้วก็ จะไปบ้านยูซุฟคืออย่างนี้บิลียาด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนอียิปต์แท้ๆนะเขาเตือนเราว่าเอ้ยไปงานแต่งคืนนี้เนี่ย ให้เอาเงินไปน้อยๆเงินดอลลาร์ที่ผมมีอยู่ห้าร้อยกว่าดอลลาร์เนี่ยเงินอียิปต์ที่ผมแลกมาเป็นหมื่นเนี่ย เขาบอกว่าไปเก็บไปฝากไว้กับแม่ยูซุฟดีกว่า พูดขนาดนี้ผมก็กลัวเหมือนกันนะแบบคนอียิปต์แท้ๆยังบอกเราอ่ะเพื่อนเราอ่ะก็หวังดีนะเขาบอกเฮ้ยไปเก็บดีกว่าเยอะๆพาไปน้อยๆพอ ผมก็โอเคงั้นเดี๋ยวจะเก็บไว้กับแม่ยูซุฟถามว่าไว้ใจได้ไหมไว้ใจได้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าแม่ยูซุฟกับผมก็รู้จักกันนะฮะเราเคยอยู่ที่ไทยด้วยกันใช่ไหมล่ะเออก็คือรู้จักกันอยู่ก็เลยโอเคผมไปฝากไว้กับแม่ยูซุฟแล้วกันเดี๋ยวก็
ใช่
เออเราจะฝากเงินไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปซึ่ง หลายคนอาจจะถามว่าเมื่อไหร่จะได้ไปสักทีตั้งแต่เช้าแล้วนะเพราะว่านี่ก็ประมาณจะหกโมงเย็นแล้ว
ใช่
แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มเลยยังไม่ได้ไปเลยแล้วยังไม่ได้เดินทางเดินทางก็ชั่วโมงหนึ่งแล้ว คือที่นี่เนี่ยงานแต่งที่เนี่ยเขาเน้นกลางคืนกัน
ใช่
มีปาร์ตี้มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรานี่คือกลางวันใช่ไหมแล้วก็ทำข้าวทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่นี่ไม่มีข้าวใช่ไหมเอ้ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวเออข้าวๆก็คือไม่มีข้าวจะเป็นอะไรนั้นรอดูฮะทุกคนผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะจะจะได้ไปชมวิถีชีวิตงานแต่งของคนอียิปต์นะฮะเอาตรงผมก็ไม่รู้จักหรอกใครแต่
ใช่ เออ
อ่าเป็นญาติเขาก็ถือว่าได้ได้พาเพื่อนๆทุกคนไปดูด้วยแล้วกันนะอันนี้คือเรามาเที่ยวแบบอียิปต์จริงๆเลยนะใช่ คือเรามาเที่ยวแบบตามชนบทตามหมู่บ้านอย่างนี้ทุกคนนะใช้ชีวิตเหมือนคนอียิปต์อะแบบเช่าบ้านอยู่นะใช่เดือนหนึ่งอะทุกคนคิดดูอันนี้ก็มาถึงหลาย อี พี แล้วก็ทำเรื่อยๆครับทุกคน สนุกดีนะเพื่อนๆตอนนี้เราก็กำลังรอ บิลียาขึ้นไปบนบ้านนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเงินทั้งหมดไปฝากแม่ยูซุฟก่อนไป Hi ดูเขาอยู่ชั้นห้าทุกคนเห็นไหม Hi hello <laughs> เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะโยนมา อ๋อใช้วิธีการ ใส่ไว้ในถังอย่างนี้นะคือความที่ว่าบ้านเขาอยู่ชั้นห้าไงทุกคนดูเห็นไหม เขาก็เลยจะส่งของก็คือใส่ในถังอย่างนี้นะ เอออันนี้ผมเพิ่งรู้นะเออก็ว่าไปก็ฉลาดนะเขาใส่แล้วก็เขาห้อยลงมาแล้วฮะทุกคนอันนี้คือวิธีอียิปต์นะทุกคนนะนี่ แล้วทำยังไง เนี่ยเขาพยายามเหวี่ยงให้ออกมาข้างนอกนะฮะมันคืออะไรครับ
เสื้อ
เสื้อ เสื้อผ้า
ماشي ماشي.
ماشي
นี่เขาก็ดึงขึ้น
แล้วก็ไปบ้านเรา
เข้าไปบ้านเรา
ไปบ้านผมเนี่ย
อ๋อไปบ้านยูซุฟใช่ไหมตอนนี้ ก็คือเขาไม่ได้ไปกับเราเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาไปรับ
เออ โอเคงั้นเราจะเดินไปบ้านยูซุฟ
เขาจะไป จะไปรับดัดผมก่อนแต่เดี๋ยว
อือฮึ
เขาจะไปแบบเซ็ตเซ็ตผม
คือ อ๋อยังไม่เสร็จอีกใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้แค่ตัดใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วก็
เหนื่อยเหมือนกันนะกว่าจะได้ไปงานแต่งทุกคน
เนี่ย
คือตอนเนี้ยเวลาหกโมงเย็นของที่นี่นะยังสว่างนะ คือเอาง่ายๆเลยถามว่ามันเพลียไหมคือถ้าผมอยู่ไทยอ่ะป่านนี้ผมนอนแล้วนะ หกโมงเย็นเนี่ยก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วอ่ะเออ
ใช่ไม่ใช่ทุ่ม
ผมก็เลยอาจจะดูแบบ energy น้อยลงนะพลังงานผมเหลือน้อยตอนนี้ปกติถ้าเป็นไทยเนี่ยผมนอนแล้วนะป่านนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ time zone นะผมก็กำลังปรับตัวทุกคน ก็เดี๋ยวอยู่ไปสักพักหนึ่งก็น่าจะชินเนี่ย จะเห็นได้นะครับว่าบ้านเมือง Egypt เนี่ยจะมีแต่รถยนต์จอดนะเห็นไหมเต็มเลยซ้ายขวานะคือมอเตอร์ไซค์จะไม่เห็นมีนะมีแต่เขาจะไม่จอดอย่างนี้ ถ้าเขาจอดนะหาย
ใช่
ห้านาทีหายฮะทุกคน
มอไซค์เขาตั้งในในบ้าน
ในบ้านนะเขาไว้ในรั้วบ้านไหนทุกคน
ใช่
คือถ้าตั้งไว้ข้างนอกหายนะ ฮะ
เออ كمل
คือนะ นี่นะ
آه مستعجلين ايه
เขาเรียกเขาเรียกไม่รู้ว่าเขาอะไร
انت مصري؟
اي
انت مصري؟
لا ده تايلاند.
تايلاندي؟ انت صيني؟
ยา
لا تايلاند.
تايلاندي.
ไทยแลนด์
تعمل ايه بفيديو؟
كاميرا بيصور.
คาเมรา
<laughs>
นี่นี่นี่ this way this way Hi Hi
Hi
اي
Hi
Hi
<laughs>
Hi،
Yes yes
ازيك انت؟ انت عامل ايه؟
เขาเขาถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม
Alhamdulillah Nabi Khayr.
آه الحمد لله كده. هو انت
<laughs>
انت مسلم؟
Uh, yes, I'm Muslim.
انت مسلم؟
Yeah, I'm Muslim.
اقرا الفاتحة.
Disuruh baca Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Alaihim waladdallin.
آمين.
Amin. Hey, oi ทุกคน
متشكر.
เออแต่ชุกรัน
شكرا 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 تايلاندي، شكرا تايلاندي.
شكرا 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 โอ้
الله يصلحكم ويصلحنا يا رب.
يا رب
เออบอกเขาว่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
تبقى قوي إن شاء الله.
ان شاء الله ان شاء الله
อินชาอัลลอฮ์ โอเค
ربنا يصلحكم،
آمين يا رب.
فرحنا بعراسكم انتم الجوز.
<laughs>
<laughs> เขาบอกว่าอะไรนะ
قول امين.
آمين.
อามีนอามีนอามีนเขาบอกว่าอะไร
ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาพูดภาษาซีเรีย
เออ เขาเนี่ยจะเป็นห้องแบบนี้ห้องเก็บมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ใช่ใช่
เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยนั่นคือห้องเก็บมอเตอร์ไซค์นะ
เออ
เขาจะเดินเข้ามาหาเราแล้วเขามองอย่างเงี้ยโคตรกลัวเลย
โอ้ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไร
ถ้าผมเดินคนเดียวอย่างเงี้ยผมเดิน เดินหนีนะ
ไม่เนี่ยบ้านบ้านเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อแต่แบบเขาเขามองอย่างนั้นอ่ะผมพยายามหันกล้องไปนะไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้คือเขามองแบบค่อยๆเดินมาหาแล้วผมก็แบบพยายามชิดชิดเมื่อกี้
รู้จักรู้จัก
ยิ่งมันระแวงถ้ามียูซุฟผมสบายใจถ้าไม่มียูซุฟกูวิ่งอ่ะ คือเขาอาจจะไม่อะไรนะก็แค่ปกติของเขาแต่ผมวิ่งอ่ะเอง ไม่กล้าเข้าเข้าใกล้ใครเลยนอกจากยูซุฟบิเลียแล้วก็เพื่อนๆของเขา โอเคเรามาถึงบ้านยูซุฟละก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนแต่ว่าผมไม่ถ่ายคลิปนะเพราะว่า ผม แบบว่าเกรงใจนะเพราะว่าเป็นบ้านของเขาก็ แค่มาให้เงินเฉยๆนี่ดูดูดูเด็กเล่นกับหมา นี่ดู เด็กอียิปต์เล่นกับหมาถ้าเป็นแถวบ้านเราเล่นกับหมานี่คือไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดกล้องอีกทีนึงเอาขึ้นเอาเงินไปฝากแม่ยูซุฟก่อนบ๊ายบาย ตอนนี้นะฮะเราพร้อมที่จะเดินทางไปงานแต่งแล้วนะฮะก็จะเห็นได้ว่ายูซุฟกับทุกคนเนี่ยจะแต่งตัวหล่อขึ้นนะเดี๋ยวให้ดูนี่ดูยูซุฟซุฟ โอ้ยโคตรเท่จำไม่ได้เลยลุคนี้ อย่างหล่อเลย
แน่นอน
โอ้โคตรเฟี้ยวเลยแล้วดูชุดผมดิผมไม่มีชุดไงรู้สึกเขินๆไงไม่รู้อะนี่ดูโว้จามิลโคตรหล่อทุกคนดู เฮ้ย เราไปก็ เข้ามาขายของเหรอ
ไม่ไม่
เข้ามาทำอะไร เข้ามาขอ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เข้ามาขอตังค์เหรอ
ใช่
มาขอทานโอเค เป็นน่าจะเป็นขอทานนะซึ่งผมก็อยากจะให้นั่นแหละแต่เพื่อนบอกว่าไม่แนะนำให้ให้นะครับเพราะผมก็เลยโอเคงั้นผมขึ้นรถแล้วกันนี่ดูเห็นไหมพี่พี่ชายของเอ่อบิเลียก็แต่งหล่อเหมือนกันโอเคฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะเพื่อไปงานแต่งแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่างานแต่งที่อียิปต์เป็นยังไงนะฮะทุกคนโอเค
บนเส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่า
ถามเขาว่าที่นี่เขาหอมแก้มจูบกันผู้ชายปกติเหรอ นี่ทำให้ดูเลยทุกคนนี่ นี่ อะไรวันนี้